ค่ะเดี๋ยววันนี้เราก็พาทุกคนมาชมต้นผักหวานป่านะคะ ปลูกไว้ริมรั้วข้างบ้านนะคะ เป็นต้นผักหวานป่าพันธุ์สีทองนะคะ ปลูกตั้งแต่ต้นเล็กๆ แล้วตอนนี้ก็ได้เก็บผลผลิตแล้วนะคะ เป็นอายุได้น่าจะประมาณบางต้นน่าจะห้าปีได้ แล้วก็สี่ถึงห้าปีนะคะ ก็เข้าปีที่หกในบางต้นนะคะอ่ะก็เก็บแกงกินหลายรอบแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เด็ดใบด้วยนะคะ เพราะว่าเด็ดใบเพื่อให้เขาแตกยอดใหม่ออกมา อันนี้ต้นยังเล็กอยู่นะคะ รอกิ่งกระโดงกระโดงกระโดงของเขาอยู่นะคะ อันนี้เป็นอยู่หน้าบ้านนะคะ ก็ สูงแข่งกัน เดี๋ยวปีหน้าจะตัดแต่งกิ่งให้ต่ำลงมากกว่าเดิมนะคะ เป็นผลผลิตที่ภูมิใจมากเลย เพราะว่าปลูกอะไรก็ไม่ค่อยได้นะคะปลูกต้นผักหวานก็ได้ผักหวาน อันนี้เป็นรายได้จากอาชีพขายประกันนะคะ เป็นเงินของประกันทุกบาททุกสตางค์ไม่ว่าจะเป็นโบนัสสิ้นปีโบนัสไตรมาสนะคะ คอมมิชชั่น เอามาใช้ให้เกิดประโยชน์แล้วก็ใช้เลี้ยงบุตรเลี้ยงลูกด้วยนะคะ อันนี้ก็ปลูกไว้เพื่อเลี้ยงชีพในวันที่เราแก่ชรานะคะ เพราะว่าเราไม่มีรายได้ประจำ เราทำอาชีพอิสระนะคะ ก็เด็ดบ้างนะคะ เวลาเดินผ่านต้นผักหวานป่าจะหอมมากๆนะคะ อ่า สวยมากนะคะ ไอ้ต้นนี้สวยสวยมากนะคะ ก็ใช้ต้นเล็กต้นละยี่สิบบาทมาปลูกแล้วก็บำรุงดูแลรักษาไปเรื่อยๆนะคะ อ่า ก็เวลาปลูกก็ระมัดระวังหน่อย อย่าให้ไก่มาเขี่ย อ่า เขี่ยโคนต้นนะคะ เพราะว่าถ้าไก่มาเขี่ยโคนต้นแล้ว เขาจะตายง่ายนะคะ อ่า เขาจะรอดยากมากเลย เวลารดน้ำก็พยายามอย่าให้ดินฉ่ำน้ำเกินไปนะคะ ถ้าดินฉ่ำน้ำเราก็เว้นระยะเวลาในการรดเพื่อไม่ให้รากเขาเน่านะคะ ช่วงเวลาปลูกก็ปลูกช่วงประมาณมกราคมกุมภามีนาเมษาแล้วเราก็รดน้ำไปด้วยนะคะรดบ้าง เว้นบ้างนะคะ เพื่อไม่ให้เขาตาย พอถึงฤดูฝน รากเขาจะได้ไม่เน่า เขาจะได้เปอร์เซ็นต์การรอดจะได้เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ อันนี้อยู่ข้างบ้านนะคะ ต้นนี้จะปลูก ต้นนี้ปลูก ปลูก ปลูกได้สี่ปี ต้นนี้น่าจะได้หกปีได้นะคะ ทดลองปลูกซื้อมาสามต้นรอดต้นเดียว หลังจากนั้นคุณแม่ก็ขยันไปหาซื้อมาปลูกนะคะ ค่ะ ยอดสวย เดี๋ยวอีกไม่กี่วัน สามสี่วัน เดี๋ยวจะเด็ดไปฝากญาตินะคะ ตรงนี้ต้นจะไม่โตนะคะ เพราะว่าข้างล่างน่าจะเป็นปลวกนะคะ น่าจะมีปลวก แต่ยังไม่ได้ถอนเพราะว่ายังเสียดายต้นเขาอยู่นะคะ เดี๋ยวหาวิธีกำจัดปลวกให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะที่รับ